เพื่อนๆรู้ไหมครับ ข้าวจานใหญ่ขนาดนี้ที่ผมกินอ่ะ มันทั้งหมดกี่แคล ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ผมมีเพื่อนผมคนหนึ่งที่มันรู้จักเว้ยเดี๋ยวผมพาไปรู้จักเพื่อนผมนะครับ วันนี้มันสามารถนับแคลให้เราได้เลย ตัวนี้จะเป็นแอป Calguru นะครับ เป็นแอปถ่ายภาพอาหารเพื่อนับแคลนะครับ เป็นแอปที่เหมาะมากนะครับสำหรับมือใหม่นะ มือใหม่ที่นับแคลอรี่ไม่เป็นนะครับ แอปนี้เป็นแอปที่เหมาะมากนะ สามารถสร้างเป้าหมายแคลอรี่ต่อวันได้ แล้วก็ถ่ายรูปเพื่อเช็คแคลอรี่ได้นะ แล้วก็ใครที่ต้องการแคลอรี่ที่ถูกต้องนะครับ ผมแนะนำให้กดที่ไดอารี่นะ แล้วก็กดมาที่มื้ออาหารที่เราถ่ายเอาไว้นะครับ แล้วก็เข้ามากดแก้ไขพวกปริมาณให้มันชัดเจนนะ เหมือนกับผมชั่งไว้เลยนะครับ ข้าวผมเป็น สี่ร้อย กรัม อกไก่ สองร้อย กรัม ไข่ สาม ฟองนะ ผมก็มาใส่รายละเอียดตรงนี้ เพื่อที่แอปจะได้คำนวณให้เราแม่นยำมากขึ้นนะครับ เป็นแอปที่ดีดีมากเลยครับสำหรับมือใหม่เป็นแอปที่ดีมากเลยนะ เป็นแอป Calguru นะครับ มือใหม่ควรมีติดเอาไว้นะครับ สามารถสร้างเป้าหมายของตัวเองได้เลยนะว่าวันหนึ่งเราอยากกินกี่แคลนะครับ แค่ด้วยการถ่ายรูปแค่นั้นเอง ยังไงฝากไปกดดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับแอป Calguru นะ มือใหม่ต้องมีติดเอาไว้นะครับ ใครคำนวณแคลอรี่ไม่เป็นนะครับ ไปโหลดมาเลยครับผม Calguru นะครับ